นี่นี่ช่วงอะไร อ๋อ ถามมาตูบไป สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยเขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง
อะ
โอ้ดูดฝุ่นไปแล้วโอ้ย
ไอ้แบบพี่แบบมาได้ได้ สำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาหัวนมเล็กนะครับผมเราสามารถแก้ได้ โอ้โชคดีปิดพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เราลองแตะไปก่อนแตะไปก่อน แล้วเปิดเปิดหนึ่งสองเปิด
โอ้ย โอ้ย ขนมเทียนขนมเทียน ขนมเทียน ไปอ่ะ
ไอ้มันแดงเลย
คนละจีกันเลย เฮ้ย ถามมาตูไปยังอยู่กับรายการเดิมนะคุณผู้ชมเออ
ความสนุกสนานเมื่อสักครู่นี้เกิดขึ้นจากความช่างรู้อยากรู้อยากสงสัยอยากรู้อยากเห็น
ใช่ครับ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอยากรู้อยากเห็นสงสัยอยากได้คำตอบอะไรก็บอกมาสิ
ใช่
อ่า
นอกจากจะได้ความรู้แล้วบางครั้งอาจจะได้ความสนุกสนานไปด้วยนะ
ใช
ถูกต้องเขียนมา
คะ
่
ถามเราเลยนะฮะตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านนี้นะครับผมมาเขียนมาเขียนมาเขียนมา
<laughs> โอ้โห เออ extreme มากเลยนะอืม
เราตอบให้หมด อ่ะต่อไปเรา
นี่มาดูเลยดีกว่าชิ้นนี้นะฮะที่เขาส่งมานะครับ
กล่องอะไรเนี่ย เออ Oh my god ไอ้เสียงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้คือผลลมเหรอ อะไรเลยพนังเอื้อก
เลยนะ
ไอ้เสียงแปลกมากเลยอ่ะ
แต่วันนี้เลยค่อนข้างหอมก็กินแต่ขนมกีบลำดวน
เออ อ๋อ โอเคโอเค
วันเกิดแฟน
ครับ
อืม
แฟนชวนให้ไปค้างที่ห้อง
อืม
อ้าวสรุปแฟนหนูหรือแฟนชวนเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แฟนคุณชวน
เป็นกิริยาครับเขาชวนไปอ่า
เออ
พอหนูปฏิเสธแฟนก็งอน
อืม
อืม
ทำไงดีครับ
อื
โอ
ม
อ๋อ
้
หนูต้องถามแฟนหนูก่อนสิลูก ว่าชวนไปค้างที่ห้องอ่ะ เพื่ออะไร
อ่า
อืม
เขากลัวผีหรือเปล่า
อ๋อ
เมื่อ
เขาอาจจะดู
เมื่อ เมื่อคืนนั้นเห็นผู้หญิงผมยาวมานั่งต่างผมอยู่ปลาย
เออ
อ๋อ
เตียงหรือเปล่า
เออไม่ได้จะชวนไปอะไร
เขาก็เลยแบบ
ไปเป็นขวัญกำลังใจเขา
หรอก
เออ
หน่อย
เออ
เธอไปค้างกับเราหน่อยไอเราไปแสดงอาการแบบอ้าวขี้เกียจแต่หลังยามไม่เอาไม่เอาอย่างนี้เขาก็เป็นพี่พี่ก็โกรธ
อ่า กูจะ อ่า อ่า ถึงคิวบ้านผีขึ้นบ้านมันเขาจะไม่มานอนเป็น
อืม
เอ
เพื่อนนะอ๋
เอ
อ อย่าง
อ
อ
นี้หรือเปล่า
กูจะเป็นผีกู กูมันจะไม่ใช่ผีเป็นวิญญาณนะสิกูจะเป็น
เออกลัวจะเป็นผีด้วยสิเออ
เหรอ แล้วมันไม่ดียังไงล่ะลูก
เออ เออยังไงก็ได้อย่าปล่อยให้ผีมาครับแล้วกันนะ
สำหรับเรื่องนี้เนี่ยนะสำหรับเรื่องของแบบเพศสัมพันธ์
ครับ
อืม
ในวัยเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พี่พูดตรงๆเลย
อืม
อืม
พี่พูดไม่ได้
เออ
นั่นไงทำ
อืม
พี่เหมือนไม่อยากให้คำตอบอะไรกับน้องเพราะว่าพี่ว่าพี่ก็พูดตรงๆพี่ก็กระดัก
หยุดอ่ะ เออ เออ
อืม
ปาก
เขาเล่นของของมันจะย้อนเข้าตัวไม่อยากพูดมาก
อืม เออ
มันขึ้นอยู่กับอายุได้ไหมผมว่าขึ้นอยู่กับช่วงอายุของน้องไหมถ้าน้อง
อ่า
ใช่
เป็นแบบเพิ่งอยู่ในวัยแบบมปลายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ยิ่งไม่ควรเข้าไปใหญ่เพราะว่ามันยังเป็นวัยที่ผมรู้สึกว่ามันยังต้องโตอีกเยอะแล้วมันต้องเจออะไรอีกเยอะเราก็ไม่รู้หรอกว่าการที่ชวนไปเนี่ยไม่มีประสบการณ์ถ้าเกิดมีเหตุการณ์ที่เขาจะมาปลุกปล้ำเนี่ย
ใช่ใช่ อืม อืม อ่า
จะแก้ปัญหายังไงใช่ไหมล่ะ
เอ
เพราะพี่เคยชวนแล้วส่วนใหญ่เนี่ยไม่มาหรอกเรารู้ตัว
อ เออโอ
อ่าไม่เคยไป้ทำอะไรใครพี่หลุยมียังไงบ้างครับสำหรับข้อนี้
อ่านึกถึงหน้าพ่อแม่ของเธอไว้
แม่
เออ
เออ
อืม
จริง
พอละจบเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยลองคิดดูว่าถึงเราจะรักเขามากด้วยความ
ไอ้
อืม
จริงใจอะไรก็แล้วแต่หรือเราจะรู้สึกได้ว่าเขาก็รักเราด้วยความจริงใจแต่ว่า
ครับ อืม
ณเวลาตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะยังไม่สมควร
ครับ
อย่างน้อยเนี่ยสัญชาตญาณเราอะลึกๆก็บอกแล้วว่าไม่อยากจะไปใช่ไหมฮะก็น่าจะเชื่อสัญชาตญาณอ่าสัญชาตญาณตัวเองไปเพราะถ้าเรารู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วเนี่ยเราก็อยากจะไปโดย
อืม ครับจริง ดีกว่า อืม
ด้วยอัตโนมัติอ่ะอืม
คือด้วยความเป็นผู้ชายนะผมว่าไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่าเปอร์เซ็นต์สูงมากที่เขาคิดในเรื่องของการอยากจะมีอะไรหรือว่าคิดเกินเลยกับน้องแน่นอนเนี่ยชวนมาอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
อ๋อฉันอ่านตกไป
อ่ะ
อ่า
พี่โบพี่หลุยคะไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์เลยค่ะ
อ้าว
อ่า
แล้วมันเกี่ยวเรื่องอะไร
พอดีบ้านผู้ชายอยู่ที่กระทุ่มแบนมันไกลมาก
อ๋อเดี๋ยว
สรุปให้อยู่เป็นเพื่อนกลัวผีแล้วทำไมไม่อ่านให้เต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋ออ๋อกลับไม่ไหว
น้องน้อง
แต่แรก
กลับไม่ไหว
ไม่ได้มีปัญหาน้องปฏิเสธเพราะไกลมาก
เรา
อ่ะงั้นเนี่ย
แต่แต่จริงอ่ะน้องปัดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
จริงๆแต่แต่มันไกลมากคืออย่างนี้นะแบบ
แนท
อืม
พี่ก็ไม่ได้ว่าแบบว่าพี่ก็ไม่อยากจะมาเล่นโลกสวยนะว่าแบบ
อ่า
อืมอืม
ว่า ก่อนวัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ควรมีเซ็กอะไรอย่างเงี้ย
อ่า มันไม่เกี่ยวว่าเรายังไงแต่เราควรจะต้องสอนน้องเขา
คือพี่มองอย่างนี้หนูพร้อมหรือยัง
อืม
อืม
พร้อมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าตัวเองอยาก
อืม
อืม
การว่าที่ตัวเองอยากไม่ได้หมายความว่าพร้อมนะหนึ่งเมื่อเกิดปัญหา
ครับ
พี่ว่าวัยอย่างหนูไม่พร้อมที่จะเลี้ยงดูปูเสือลูกหรอก
อืม
อืมอืม
แต่อยากจะรู้ว่าเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาหนูมีคนให้คำปรึกษาที่ถูกต้องหรือยัง
อืม
ส่วนมากปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นเวลาแบบพลาดปุ๊บอย่างเงี้ย
ครับ
เด็กวัยรุ่นอ่ะไม่รู้จะพูดกับใคร
พ่อแม่ก็ไม่กล้าไปเล่าให้ฟัง
พ่อแม่ก็ไม่กล้าบอก
อืม
เพื่อนก็อาย
ครูก็ไม่กล้าบอก
อ่าปรึกษาได้อย่าง
อืม
ก็เลยไปดูตามเน็ตอะไรแล้วก็เดาๆว่ามันน่าจะโอเคสุดท้ายอะ
เดียวคือ อ่า
อืม
ตายเชงบง
อ่า
ประเด็นคือ <coughs> เรามีคน พร้อมที่จะให้คำปรึกษา support เวลามันเกิดอะไรไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังหรือยัง
อืม
ครับ
อืมอืม
อันนั้นคือคำว่าพร้อมสำหรับพี่เหมือนกัน
อืม
อืม
พร้อมจะ
เนี่ย
อืม
แก้ปัญหาในสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วย
เออเออเออ
อืมอืม
ตัวน้องเองได้
ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นอย่างที่สรุปไว้เลยไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งอืม
เออ อืม ใช่
ถูกต้อง
คือเราบอกไม่ได้หรอกว่าใครมันพร้อมช่วงเวลาไหน
อืม
ใช่
ยังไงอ่ะ
ใช่
จริงๆ
มันไม่ได้ว่าดูว่าต้องยี่สิบห้าขึ้นไปถึงจะเหมาะกับการมีเพศสัมพันธ์หรือเปล่า
อืมอืมอืม
เออ
อืม
บางคนอะเอาจริงๆนะบางคนเนี่ยมหกเนี่ยเขารู้จักวิธีป้องกันเขามีทางออก
อืม
จริงๆก็ไม่ควรจะมีในช่วงนั้นหรอกแต่ว่าก็อาจจะมีทางที่เขาจะไปได้
เออ
อืม
ไม่แนะนำให้มีอะไรนะแต่อย่างที่พี่แบมบอกรอให้พร้อมจริงๆ
อืม
เอาให้พร้อมไหมพร้อมตอบตัวเองให้ได้ว่าพร้อมหรือเปล่าแล้วพร้อมนี่คือพร้อมอะไรก็บอกไปแล้ว
ครับ อืม อืม บางที
แล้ว
อืม
มันสนุกครึ่งชั่วโมงอ่ะหลังจากนั้นปวดหัวมัน
จริง
ใช่ฉีกเลยอ่ะ
เครียดจัง <laughs> จริงแล้วเหรอ
เออ
กูจะลืมไปแล้วเนี่ย
จำเอาไว้จำเอาไว้สุขประเดี๋ยวเสียวประดาวเศร้าตลอดไป
อืม นะ
นี่
ชัดเจนอันนี้ไม่ต้องอะไรกันแล้วอยู่
ใช่ ครีเอทีฟบอกว่าให้ให้บอกน้องหน่อยว่าปฏิเสธแฟนทำยังไงดีอ้าวแสดงว่าที่พูดมาเมื่อกี้ก็คือตัดออกนะไม่ได้ใช้หรอกอันฉันไม่ตอบ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะให้ใช้ที่ฉันตอบไปแล้ว สำหรับคำถามว่าจะปฏิเสธยังไงก็ส่งมาใหม่ ขอบคุณด้วยนะคะแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย
โอ้ปิดไปแล้วปิดไปแล้ว
แล้วขอบคุณไปแล้วด้วยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขียนมาใหม่นะเขียนมาใหม่นะเขียนมาใหม่
ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ
ไม่ทันแล้วตอนนี้จัดไปแล้วโดนแฟนจัดไปแล้วไม่มีวิธีปฏิเสธ
ผมก็ทำอะไรไม่ได้
ไม่มีวิธีปฏิเสธขอโทษทีนะ
อืม
นี่นี่ช่วงอะไรอ๋อ ถามมาตูบไป